เคยไหมครับ เข้าพักโรงแรมแล้วรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครจ้องอยู่ตลอดเวลา เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ผมเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด และเข้าพักที่โรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ดูภายนอกก็ปกติดีทุกอย่าง แต่พอขึ้นไปถึงชั้นสาม ผมรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป อึดอัด เย็นเยือก ห้องพักของผมอยู่สุดทางเดิน ตอนแรกก็ไม่มีอะไรน่าสงสัย จนกระทั่งผมสังเกตเห็นว่า ตรงข้ามห้องผมมีห้องห้องหนึ่งที่ถูกล็อกอยู่ตลอดเวลา ประตูเป็นไม้เก่าๆสีซีด มีป้ายห้ามเข้าแขวนไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกคือ ทุกๆเช้า ตอนที่ผมเดินผ่านห้องนั้น ผมจะเห็นแสงหลอดออกมาจากใต้ประตู แสดงว่าไฟในห้องเปิดอยู่ตลอดเวลา ทั้งทำที่ไม่มีใครเข้าไปได้เลย แปลกนะ ห้องนั้นน่ะ ผมถามพนักงานทำความสะอาดที่กำลังเข็นรถผ่านมา อ๋อ ห้องนั้นเหรอคะ ไม่มีใครพักหรอกค่ะ ล็อกไว้เฉยๆ แต่ผมเห็นไฟเปิดอยู่ทุกเช้านะครับ ผมแย้ง เออ คงเป็นที่ระบบไฟมั้งคะ เธอตอบปัดๆ แล้วรีบเดินจากไป คืนนั้นผมนอนไม่หลับ คิดถึงแต่เรื่องห้องนั้น จนกระทั่งผมได้ยินเสียง เสียงเคาะเบาๆที่ผนังห้อง ผมพยายามไม่สนใจ แต่เสียงเคาะก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครพยายามจะบอกอะไรผม ผมตัดสินใจลุกขึ้นไปดูที่หน้าห้อง แล้วค่อยๆ แง้มประตูออก สิ่งที่ผมเห็นคือ ไม่มีใคร ทางเดินเงียบสนิท แต่เสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่องมาจากห้องที่ล็อกอยู่ ผมตัดสินใจเดินไปที่หน้าห้องนั้น แล้วแนบหูฟัง ผมได้ยินเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนคนกำลังร้องไห้ ช่วยด้วย ผมรีบกลับเข้าห้อง ล็อกประตูแน่นหนา แล้วข่มตานอนจนเช้า วันรุ่งขึ้น ผมรีบเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนั้นทันที จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าในห้องนั้นมีอะไรกันแน่ และใครที่เคาะเรียกผม แต่ที่แน่ๆคือ ผมจะไม่กลับไปที่โรงแรมนั้นอีกเป็นอันขาด เคยเจอเรื่องราวแปลกๆในโรงแรมไหมครับ มาแชร์กันได้นะครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์